ร่วมกับเล็กนิวเลยสนใจด้วย
บัตรเขาก็ไม่โชว์นะเขาโชว์
ไอ้หมึกมันบอกไงหมึกแล้วบอกเฮ้ยจับเรื่องอะไรจับได้ไงวะเออ
อ่าใช่ใช่ พี่ผมมาจากหน่วยนี้กำลังกินข้าวอย่างเงี้ยกำลังกินข้าวพี่ผมมาจากหน่วยเนี้ย
ไหนหน่วยไหนนะอ่าเปิดเปิดดูหน่อย
เนี่ยหน่วยเนี้ยเนี่ยเขาบอกเขามาจากหน่วย
อ่า
ไม่ใช่
นี้
เขาเขาบอกว่ามันจะมาจากหน่วยนี้เออ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วขอดูบัตรกันแล้วพี่พัดได้ขอมะ
ใช่มันมีไอ้ตัว
แล้วมันก็ขอบัตรประชาชนสร้อยฉันบอกว่าสร้อยไม่ได้เอามา
อืม
มันขอบัตรประชาชน
ขอดูบัตรแล้วมันว่าไงพี่พลอย
มัน
หนี
ขอบัตรแม่บอกว่าบัตร
มันไม่ให้ดู
อ่ามันไม่ให้ดู
อ่า
มันไม่ให้ดู
มันไม่ให้
แอบอ้างครับ
นี่ก็ขอ
อ่า
มาแอบอ้าง
นี่บอกว่า
มามากี่คนครับมามากี่คน
เลย
พี่พัดเมื่อกี้มากี่คนวะสี่เหรอ
สี่ห้าคนใช่ไหม
นักข่าวจริงครับ
ห้าคน
อ่า
ผมไม่ได้โม้
แล้วไอ้คนที่ใส่เสื้อสีเทาอ่ะมันบอกว่ามาจากตำรวจท้องที่
บัตรดีครับ ทุกคน เล็กนิวแท้ครับ
นะไอ้คนเสื้อสีเทาอ่ะบอกว่าเป็นตำรวจท้องที่
แล้ว เขาเขายึด เขายึดไปกี่ตัวเมื่อกี้เขายึดสามตัวนะ
สามค่ะ เหรอ
อืม ราคาเท่าไหร่มูลค่าประมาณเท่าไหร่สามตัวที่ที่ถูกยึดไป
นะ
เท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ของใครอ่ะของใคร
ของหนูนี่แหละเพิ่งไปทำผมเพิ่งมาไอ้คิดดิ้งยี่สิบนิ้วอ่ะพันกว่าบาทตัวนึงแหละ
เออ พันกว่าบาท พันกว่าบาทตัวตัวต่อตัวใช่ไหมต่อตัวสามตัวก็ประมาณสามพันกว่าบาทนะอ่า แล้วเขาบอกให้ตามไปที่ไหนหรือเปล่าหรือไง
ไปไปที่สาทรเมื่อกี้เขาบอกเลย
เออเขาบอกไป
อ๋อ
เขาบอกว่าควรให้ความ
สาทร
ไปที่ตั้งไปที่ที่ตั้ง
ร่วมมือนะถ้าเอาไปถ้าให้ความร่วมมือก็จะไปแค่
ค่ะ
ร้านละหกตัวทำไมวะทำไมต้องไปเท่าๆกัน
เออทำไมต้องให้ภาษาทรล่ะ
อ่า
ไปสาทรมาเขาไปสาทรเดี๋ยวไปคุยที่สาทร เออ
งั้นเอางี้ครับพ่อค้าแม่ค้าครับรวมตัวดีกว่า ดีกว่าไหม